ครับวันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจครับกำลังไล่ผูกอยู่ครับ ผูกนั่งร้านเนาะ นี่นะครับกำลังตั้งนั่งร้านครับ ทาภายนอกครับ นี่ก็เริ่มตั้งเสร็จแล้วครับจั่วนี้เนาะ จั่วนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือจั่วซ้อนเนาะซึ่งก็ยากพอสมควรครับ ต้องใช้ทักษะครับ ทักษะเยอะๆ ผูกย่อๆตัวลงมาหน่อยนะคิดถึงคนเตี้ยบ้างเด้อ คิดถึงคนเตี้ยบ้างย่อๆหัวเข่าลงนี้
ใส่ไม่ได้ขึ้นด้วยเลย
<laughs> อาจจะมีคนมาช่วยอีกเนี่ย
จะจ่อยขึ้นร้องเลย
นี่นะครับช่างบ้านบานใจก็ไม่ได้ตอกตะปูสักตัวครับผูกไม้ไผ่เนาะไปได้ทุกที่ครับมุกซ้อนมุกเหลี่ยมต้นไม้เกะกะ เนื่องจากนั่งร้านเหล็กจะเข้าไปตั้งไม่ได้นะครับถ้าใช้นั่งร้านเหล็กก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงครับ ไม้ไผ่นี่ก็จะถูกเป็นน่าจะ10 เท่าครับ ครับนี่ครับการตั้งนั่งร้านเนาะ ครับหลังจากที่ตั้งนั่งร้านเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเราก็มาลงน้ำยาปูนเก่าครับ ครับ ก็ทีมงานของช่างบ้านบ้านบานใจก็ไล่ลงน้ำยาปูนเก่าแล้วครับตอนนี้เนาะ พอไล่น้ำยาปูนเก่าเสร็จก็จะ ทาสีทับหน้านะครับเป็นสีกึ่งเงาเนาะ นี่ครับน้ำยาปูนเก่าก็จะเป็นสูตรน้ำมันครับที่ช่างบ้านบ้านบานใจ แนะนำเลยครับก็นำเสนอเลยครับ หลังจากลงน้ำยาปูนเก่าแล้วก็เราจะเก็บแซะเก็บ กวาดเม็ดพวกเม็ดฝุ่นละอองอะไรครับออกอีกทีครับเนี่ยครับแล้วเราก็จะทับด้วยสีน้ำพลาสติกกึ่งเงาครับเนี่ยครับก็เริ่มไล่ลงแล้วครับ นี่นะครับหลังจากทาข้างบนมาแล้วครับก็มาทาข้างล่างครับลูกกลิ้งนี่เราก็เอียงได้สารพัดเอียงนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้เนาะ เนื่องจากที่มันคับแคบครับด้ามลูกกลิ้งก็ยาวครับ นี่ครับ เราก็ต้องเน้นนะครับอย่าให้มันเป็นก้อนเป็นปื้นเป็นจ้ำนะครับ สีผนังจะได้สวยเนาะ นี่ครับเป็นการกลิ้งลูกกลิ้งครับของช่างเนาะ ทักษะก็ต้องมีเนาะ ครับ งานก็ต้องผ่านมาพอสมควรครับช่างสีครับ ที่จะกลิ้งไปซ้ายไปขวาได้ครับต้องดูว่าสีกระเด็นไหมเลอะไหมครับ นี่ครับเป็นสีกึ่งเงาครับสีเช็ดล้างได้เนาะ สีที่ช่างบ้านๆใช้นี่ก็เป็นสีนัมเบอร์จากโรงงานเลยครับ ไม่ได้สีผสมเนาะเป็นสีแบบนัมเบอร์ครับ เน้นเลยครับแนะนำเนาะเจ้าของบ้านทุกๆหลังครับ นี่ครับ เวลากลิ้งผนังครับก็กลิ้งเป็นเส้นตรงครับ แต่อุปสรรคก็เนื่องจากนั่งร้านนะครับ ผูกไขว้ไปไขว้มาเนาะ นี่นะครับ ก็พยายามอย่าให้ทาเป็นรอยปื้นรอยจ้ำนะครับ เดี๋ยวช่างก็ ทาซ้ำไปซ้ำมาเนาะก็จะเห็นแล้วครับว่าตรงไหนเป็นปื้นเป็นจ้ำครับ เขาก็จะลบรอยลูกกลิ้งได้เนาะให้มันเรียบเนียนสวยๆครับ นี่ครับ ทีมงานของช่างบ้านบ้านบานใจก็ผ่านงานมาพอสมควรครับ นู่นเลยครับก็ทาลงมาแล้วครับสีสวยๆครับ นั่นแหละครับแล้วก็ด้านหลังบ้านครับนี่ครับก็ยังอีกยาวไกลครับ แต่สีน้ำมันพวกโครงเหล็กพวกระแนงก็ทามาหมดแล้วครับ หลังนี้ก็หลังใหญ่มาเริ่มเทิมนะครับเนี่ยครับ บ้านทรงสวยๆครับหายากครับทรงนี้เนาะ นู่นแหละครับอีกคนนึงครับเห็นอยู่ไกลๆนะครับข้างบนนะครับก็ไล่เก็บกันขอบกันมุมนะครับ ก็ทาขอบทามุมนะครับทาเหลี่ยมครับ ตามพวกซอกบัวซอกระแนงเนาะ ก็อย่าให้เลอะครับ ทาสีน้ำพลาสติกก็อย่าไปเลอะระแนงครับอย่าเลอะวงกบอย่าเลอะหน้าต่างครับ ต้องมีทักษะในการทานะครับบ้านจะสวยเนาะ เลอะไปเลอะมางานไม่จบครับแล้วก็ไม่สวยเลยครับมันจะเลอะเทอะเนาะช่างก็ต้องมีทักษะครับต้องมีประสบการณ์เนาะ นี่ครับคนกลิ้งก็กลิ้งไปก่อนครับ คนไล่เก็บขอบเก็บมุมก็เก็บไปครับ ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าไปกันสีครับกันตามมุมตามเหลี่ยมเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นทีมงานล่ะครับ ของการทาสีเนาะคนหนึ่งก็กลิ้งคนหนึ่งก็กันครับ งานก็จะไวขึ้นครับ ครับนี่ครับมาถึงชั้นล่างแล้วเนาะ แดดก็ร้อนเอาการครับช่วงนี้เนาะ ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วครับ นี่ครับบ้านสวยๆครับ ทาสีสวยๆครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็รื้อนั่งร้านมาแล้วครับ ก็เหลือด้านนี้ครับก็จะรื้อตามไปเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักก็กันมาถึงข้างล่างแล้วครับ ช่างบ้านบานใจและทีมงานครับ กำลังไล่เก็บครับ กันขอบกันมุมครับนู่นครับเห็นอยู่ไกลๆครับมือไหวๆนั่นแหละครับ นี่คือการทำงานครับห้อยโหนโจรทะยานแล้วครับ ครับช่างบ้านบานใจก็มากิ้งหลังบ้านครับนี่ครับ พยายามดึงลูกกลิ้งให้เป็นแนวตรงครับแล้วก็ลบขอบของลูกกลิ้งครับนี่ครับ กลิ้งไปกลิ้งมาครับพยายามอย่าให้เป็นปื้นเป็นจ้ำนะครับ อย่าให้สีมันไหลเนาะ ก็จะได้ผนังสวยๆครับ การใช้ลูกกลิ้งทานี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับนี่ครับ เดี๋ยวทีมงานช่างบ้านบ้านบานใจก็มากันขอบกันเหลี่ยมกันมุมเนาะ นี่ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็กิ้งนำไปก่อนแล้วครับ งานก็จะได้ไวขึ้นเนาะ ครับนี่ครับกิ้งให้เป็นแนวเส้นตรงครับแล้วก็ลบเหลี่ยมรอยลูกกิ้งเนาะ นี่ครับไม่ให้เป็นรอยครับ เราก็จะได้ผนังสวยๆนะครับ การทาสีเนี่ยก็ต้องมืออาชีพพอสมควรเนาะ ต้องมีทักษะครับต้องเคยผ่านงานเนาะ ไม่หยดไม่หยอดนะครับไม่เลอะไม่เทอะเนาะครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจก็มาไล่ทาโรงรถนะครับนี่ครับ ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหลือกันขอบกันมุมครับนี่ครับกิ้งเรียบร้อยแล้วครับ บานหน้าต่างสวยๆครับสีน้ำมันเนาะแล้วก็ตัดขอบด้วยสีฟ้าครับฟ้าเข้มครับ ก็เล่นสีนิดหน่อยครับนี่ครับโรงรถสวยๆครับ เป็นบ้านเก่าเนาะ นี่ครับ ไล่เก็บไล่กันมุมกันเหลี่ยมครับ ก็กว้างครับโรงรถเนาะน่าจะจอดรถได้3คันครับ นี่ครับ ครับก็สวยๆครับ ครับนี่นะครับหน้าบ้านก็ทาเรียบร้อยแล้วครับ ทาสีเนาะช่างบ้านบานใจครับนี่เป็นโรงรถเนาะ ก็ต้องทำให้รถเขามาจอดก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อเขามาแล้วจะได้ไม่เกะกะครับเวลาเราทาสีเนาะ ข้างในนี้เราก็ทาเรียบร้อยแล้วครับนี่เนาะ ก็เหลือ ท่อแป๊บนะครับทาสีน้ำมันเนาะ ครับก็ไม่น่าจะเกะกะแล้วครับ ครับ ใครสนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ นี่ครับทาสีบ้านสวยๆเนาะนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ บ้านทรงนี้ก็สวยครับนี่ครับ หายากแล้วครับทรงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นโมเดิร์นแล้วครับ ครับทรงนี้ก็ดูไม่เบื่อตาครับไม่มีจืดตาเนาะ ทรงสวยครับเป็นเอกลักษณ์เนาะ ครับนี่ครับ บ้านทรงสวยๆครับช่างมันบ้านบานใจก็มานำเสนอครับ นี่ครับ ก็ประตูลูกฟักนะครับเนี่ยประตูไม้สัก แท้ๆเลยครับไม้ เดี๋ยวนี้ก็หายากครับที่จะเป็นไม้ ลูกฟักแท้ๆเนาะ เป็นไม้สักครับ โอ้นะครับข้างบนเนาะ ก็สวยๆครับ ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ